الله أكبر الله.
ในอดีตพลังการให้ของมุสลิมเชียงใหม่ เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลอย่างอิสระ เราจ่ายซะกาตด้วยความศรัทธา จากมือสู่มือ จากใจสู่ใจ แต่ความงดงามนั้นยังมีความเหลื่อมล้ำที่มองบ่เห็น คนยากจนบางคนได้รับการช่วยเหลือซ้ำซ้อน ในขณะที่อีกหลายครอบครัวในมุมมืดของจังหวัดกลับถูกลืมเลือน ก้าวสำคัญเกิดขึ้นเมื่อความศรัทธามาบรรจบกับระบบจัดการ สสม. หรือแผนงานสร้างเสริมสุขภาวะมุสลิม ร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันขีดเขียนบทใหม่ของการบริจาค เฮาบ่ได้เปลี่ยนแปลงหลักการศาสนา แต่เฮาเปลี่ยนวิธีการบริหาร เพื่อหื้อเงินทุกบาทจากพี่น้องมุสลิมกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ภายใต้ชื่อกองทุนซะกาตและบัยตุลมาลเชียงใหม่
ในการดำเนินโครงการซะกาตของกองทุนซะกาตของแผนงานสร้างเสริมสุขมุสลิมไทยนั้น ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่มีรายได้ ผู้สามารถที่จะมอบในส่วนที่ตัวเองได้ส่วนหนึ่ง ซึ่งตามหลักการของเราก็คือ 2.5% ของรายได้หลักที่มีรายได้ในรอบปีนะครับ ที่สามารถมอบให้กับผู้ยากไร้
จากวันนั้นสู่วันนี้ บัยตุลมาลเชียงใหม่กลายเป็นคลังกลางแห่งความดี ที่มีระบบตรวจสอบชัดเจน ทุกรายชื่อของผู้รับซะกาตผ่านการลงพื้นที่ที่คัดกรองจริงๆ เพื่อมั่นใจว่าสิทธิของท่านได้ส่งคืนถึงมือผู้มีสิทธิ์รับซะกาตอย่างแท้จริง
ครับ โครงการซะกาตและบัยตุลมาลของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อรวบรวมซะกาตของพี่น้องชาวเชียงใหม่และทั่วไปเนี่ย เพื่อจะจัดมาให้กับบุคคลแปดจำพวก ที่มาวันนี้คือเฮามาในจำพวกหนึ่ง คือกลุ่มคนที่เปิ้นมีสิทธิ์รับซะกาต 1 ใน 8 แล้วก็เปิ้นเจ็บไข้ได้ป่วยกา คนเฒ่าคนแก่กา เฮาก็จะถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนตวยนะครับ มาถึงที่บ้าน มาถึงที่บ้านเลยนะครับ บ่ต้องให้เปิ้นได้มีความลำบากที่จะต้องออกไปฮับถึงที่สำนักงานหรือว่าที่ที่เราจะจัดประชุม ที่เรียกว่าสังคมสงเคราะห์ คือเฮาจะจ่ายให้เปิ้นตลอดไปทุกเดือนนะครับ เดือนละ 500 บาทต่อหนึ่งคนเนี่ยนะครับ เฮาก็จะเอามามอบให้เปิ้นเลยนะครับ
ว่าเป็นโครงการที่ดีครับ ได้ช่วยเหลือบุคคลแปดจำพวก
ครับ
คนรวยจะได้ช่วยคนจนตามหลักการอิสลาม ก็ขอบคุณมากๆ ครับ
ขอบคุณตี้เอามาหื้อเนาะ คนเฮาก็ได้สบายเนาะ ซื้อยาซื้อหยังกิ๋นไปมันค่อยสบายเนาะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างตี้เปิ้นเอามาหื้อ ช่วยเหลือไปทำจัดหนักอะ
ดีมากเลยเจ้า โครงการนี้เฮาก็รอคอยพี่น้องมุสลิมตี้จะคือความช่วยเหลือเนาะ อิสลามมีแบบสามารถตี้จะขอจากใครได้เนาะ นอกจากตี้เปิ้นจะเข้ามาหื้อ ยื่นความเมตต๋ามาหื้อ เฮาก็ภูมิใจ๋และดีใจ๋ ขอหื้อโครงการนี้เป๋นไปหื้อได้ยาวนาน อินชาอัลลอฮ์เจ้า
โครงการนี้จ้วยเหลือคนตุ๊กข์คนยากครับ มัน คนรวยมันก็อย่างว่านะ เปิ้นก็มีเงิน เปิ้นก็มาจ้วยเฮา เฮาก็ลำบาก ทำมาหากิ๋นก็บ่ได้ ขอบคุณครับ
เนาะ ของสำหรับกองทุนนี่นะฮะ ความจริงเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งก็ฝันว่าจะมา ผมฝันนะ ผมเคยทำมาแล้ว แต่ว่ามันนักขนาดนี้ และกลับมากว้างขวางขนาดนี้ และอยากให้มันครอบคลุมกว่านี้แหมหน้อย เพราะว่าบางตี้บางหนบางแห่งเราเนี่ย คืออยากให้คณะกรรมการที่รับผิดชอบได้เจาะจุดเข้าไป กุฏิมันชัดเจนว่าในแต่ละอันหมู่เก็มกุฏิน่ะ ยังมีคนที่อันลำบาก หรือมีความอันต้องการนักกว่านี้แหม
ความท้าทายใหญ่คือจิตสำนึกและความเข้าใจในสิทธิหน้าที่ เราต้องแยกออกระหว่างคนยากจนที่ต้องการโอกาสกับคนยากจนที่รอคอยเพียงการสงเคราะห์ นี่คือบททดสอบของกรรมการมัสยิดในการคัดกรองอย่างเป็นธรรม
นะครับ จากทุกภาคส่วนนะครับ ตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึงระดับพื้นที่เนี่ย ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการสะท้อนนะครับ ผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดีขึ้นนะครับ ทุกปีเราก็จะได้รับข้อมูลนะครับ ข้อเสนอที่จะนำไปสู่การพัฒนาการทำงาน ทำให้กองทุนซะกาตบัยตุลมาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีพัฒนาการนะครับ ในการทำงานที่ต่อเนื่องนะครับ บทเรียนในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็การแก้ไขบทเรียนหรือปัญหาต่างๆ เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่แสดงสะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจของคนทำงานนะครับ และความมุ่งมั่นที่จะเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือนะครับ พี่น้องมุสลิมให้ตรงตามเจตนารมณ์ของหลักการซะกาตตามบทบัญญัติในศาสนาอิสลามนะครับ ฝ่ายนะครับ แล้วก็ความเข้าใจการสื่อสารภายในองค์กรนะครับ คือหัวใจหลักที่ทำให้พวกเราทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นครับ
เขาเหล่านี้จะเป็นหูเป็นตาให้แก่เรา เป็นตัวแทนให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจในเรื่องของซะกาต เรื่องของความการจัดเก็บซะกาต และเป็นการช่วยกลั่นกรองคนที่มีสิทธิ์รับซะกาตอย่างแท้จริงนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาสู่ระบบของกองทุนซะกาตส่วนกลางครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งความคาดหวังเอาไว้ในนี้ครับ
แต่ละพื้นที่ก็คงจะมีปัญหาแตกต่างกัน ได้มาเจอกัน ได้มาปรับทุกข์ ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่าในแง่ของความรู้ มาปรับฐานให้เข้ากันกับ ทางกรรมการประจำจังหวัด เชียงใหม่นะครับเรื่องซะกาตเพราะผมเชื่อว่าในหลายๆมัสยิดก็คงจะมีความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับซะกาตที่ต่างกันอยู่ แล้วก็แนวความคิดในการแจกก็คงจะต่างกันได้มาเจอกันอย่างนี้ได้มาปรับฐานความเข้าใจบางทีในแต่ละมัสยิดก็มองว่าทำไมกรรมการกลางของจังหวัด มองอย่างนี้ทำไมไม่ทำตามที่ฉันคิดแต่พอมาอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าได้มาฟังว่ากรรมการประจำจังหวัดคิดอะไรอยู่ผมว่าช่วยในแง่มุมนั้นได้เยอะนะครับแล้วอีกอย่างก็อย่างที่ว่าแต่ละมัสยิดมีปัญหาเล็กๆน้อยๆต่างๆกันมาเนี่ย กรรมการกลางของจังหวัดก็ไม่ได้ลงไม่ทราบรายละเอียดของแต่ละมัสยิดเมื่อมาได้มารวมกันเนี่ยก็ได้มา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้มาช่วยกันได้มานี่กันนะครับเพราะผมเห็นอย่างหลายๆมัสยิดเจอหน้ากันเคยแต่ทักทายกันข้างนอกไม่รู้ว่าใครเป็นใครพอมางานนี้เนี่ยกรรมการได้มา ทักทายกันเห็นหลายคนครับเห็นหลายคนได้มาอ๋อในมัสยิดผมเป็นอย่างนี้นะ ผมแก้ไขกันอย่างนี้นะของคุณเป็นยังไงอะไรก็
นี้ก็ ทางกองทุนซะกาตก็พยายามชี้แจงถึงอามานะห์ ของผู้ที่ทำงานในกองทุนซะกาตในการที่จะนำเอาซะกาตซึ่งเป็น ฟัรดูของพี่น้องมุสลิมมาฝากไว้อยู่ภายใต้การรับผิดชอบ เอาไปให้กับบุคคลที่มีสิทธิ์รับซะกาตจริงๆและ เมื่อเราทำเช่นนี้แล้วเราก็ได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เป็นตัวแทนหรือเป็นผู้ที่รับอามานะห์จากผู้ที่จำเป็นจะต้องออกซะกาต และกองทุนซะกาตก็เก็บรวบรวมมาและนำซะกาตนี้ไปให้กับบุคคลที่มีสิทธิ์รับซะกาตที่แท้จริงที่เขามีความเดือดร้อนบุคคลที่ยากจนและบุคคลที่อัลกุรอานได้ระบอกไว้ เพื่อจะได้ตรงประเด็นตามเจตนารมณ์ของอัลกุรอานตามเจตนารมณ์ของอัลอิสลาม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับว่า พวกเราทุกคนนั้น เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบอยู่และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ต้องทำการสอบสวนเราในวันกิยามะห์ถึงสิ่งที่เรารับผิดชอบหรือถึงบุคคลที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของเรานะซะกาตก็คือเป็นบทบัญญัติที่บอกให้รู้ว่า บุคคลที่มี การครอบครองทรัพย์ ตามพิกัดตามจำนวนที่ศาสนาได้ระบุไว้ตามเงื่อนไขที่ศาสนาได้ระบุไว้เขาจะได้รู้ว่าเขาจำเป็นจะต้อง นำเอาสิทธิทางทรัพย์สินของเขานั้นไปหยิบยื่นให้กับบุคคลที่อัลกุรอานได้ระบุไว้นะ นี่คือประเด็นสำคัญที่มองในมิติของสังคมนะการอยู่ร่วมกันการช่วยเหลือกันและการหยิบยื่น นะครับลดช่องว่าง หยิบยื่นการช่วยเหลือให้กับบุคคลที่อ่อนแอหรือบุคคลที่มีความจำเป็นในขั้นพื้นฐานของการดำรงชีวิตของเขาแล้วก็นั่นคือการทำให้บทบัญญัติของอัลอิสลามนั้นได้เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมเรานะครับ
ก๋านทำงานตี้มีก๋านแลกเปลี่ยนกั๋น พูดคุยกั๋น ฟังกั๋น แนะนำตักเตือนกั๋นในสิ่งตี้ดี เป๋นสิ่งตี้ศาสนาอิสลามส่งเสริม ความเป๋นเอกภาพจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากต่างคนต่างคิดต่างทำ เป๋นเหตุให้เกิดรอยร้าวในสังคมชุมชน นำมาซึ่งฟิตนะห์หรือความเสียหายมากมาย กองทุนซะกาตเชียงใหม่นับเป๋นตั๋วอย่างนึ่งในก๋านจัดก๋านบริหารทำงานให้เกิดผลต่อผู้ได้รับผลกระทบอย่างถูกเป้าหมาย อินชาอัลลอฮ์ บรรยากาศงานวันคืนศิษย์ที่ยิ่งใหญ่ เห็นภาพก๋านมอบเงินสด ทุนการศึกษา และอุปกรณ์การประกอบอาชีพ เช่น รถเข็นขายของ จักรเย็บผ้า งานวันคืนศิษย์ คือวันตี้ก๋ำแพงระหว่างคนรวยและคนจนพังทลายลง มันบ่ใจ้ก๋านสงเคราะห์ ผู้ตี้ได้รับต้องฮู้สึกเป๋นหนี้บุญคุณ แต่เป๋นก๋านตี้ผู้จ่ายซะกาตต้องมาขอบคุณผู้รับตี้ช่วยทำหื้อหน้าตี้ทางศาสนาของเขาสมบูรณ์
คืนศิษย์ชาวซะกาตในวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ที่ทางคณะกรรมการกองทุนซะกาตและบัยตุลมาลจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการดูแลนะครับ มอบซะกาตให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รับซะกาตนะครับ ที่ทางคณะกรรมการกองทุนนะครับ ได้ดำเนินการมาทุกปีนะครับ ปีนี้เด็กๆ เยาวชนนะครับ ที่อยู่ในกำลังเล่าเรียนศึกษาอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะมีฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เราก็จะให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษนะครับ ก็มีจำนวนเยอะที่สุดในบรรดาผู้ที่มารับซะกาตนะครับ โดยการให้ซะกาตของกลุ่มนี้เราก็จะแบ่งตามลำดับชั้นเรียนนะครับ ตั้งแต่ระดับอนุบาล ระดับประถม ระดับมัธยม ระดับปริญญาตรี หรือ ปวช ปวส นะครับ ก็จะมีการให้ตามความเหมาะสมนะครับ
คณะกรรมการแต่ละท้องถิ่นแต่ละมัสยิดนะครับ ที่จะต้องทำหน้าที่จัดการบริหารเงินที่รับมา ซะกาตที่รับมา แล้วก็นำสู่ผู้รับ ผู้ที่มีสิทธิ์รับซะกาตอย่างแท้จริงและถูกต้อง
الله أكبر، الله.